ตอนที่สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค้นถามไทเฮา ฟ่านเสียนมองดูรถม้าแล่นจากไป แว่วเสียงร่ำร้องวุ่นวายดังจากรอบข้าง ฟ่านเสียนค่อยคลายใจลง การสั่งให้เถิงจื่อจิงไปยังตึกชิ่งหวีถัง ที่เนินยี่สิบแปดหลีเพื่อฉวยโอกาสที่มหานครโกลาหลวุ่นวาย หาทางรับตัวเหล่าผู้จัดการตึกชิ่งหวีถังออกจากมหานครกระจายไปยังชาวบ้านร้านถิ่น นี่ไม่ใช่ความคิดชั่วแล่นของฟ่านเสียนหากเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่มันกำหนดไว้แต่แรก สำหรับกับฟ่านเสียนผู้จัดการเหล่านี้มีความสำคัญยิ่งขณะที่ความรู้จักคุ้นเคยกับงานช่างฝีมือของท้องพระคลังของพวกมัน มีความสำคัญต่อรัฐชิ่งยิ่งกว่า ถึงแม้ฮ่องเต้ทรงคำนึงถึงน้ำใจเก่าก่อนละเว้นชีวิตพวกมันแต่ก็ไม่อนุญาตพวกมันออกจากมหานครตกไปอยู่ในมือของขุมกำลังอื่นนับตั้งแต่การล่มสลายของเยี่ยชิงเหมยเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วหากคิดนำตัวผู้จัดการทั้งหมดออกจากมหานครเป็นภารกิจที่ทำไม่ได้ แต่ว่าการก่อการของจางกงจูกับไทจือสร้างความชุลมุนวุ่นวายแก่มหานครกลับเป็นโอกาสอันดีของฟ่านเสียน คนในมหานครเข้าใจว่าฮ่องเต้สวรรคตแล้วในวังโกลาหลวุ่นวาย มหานครเกิดความไม่สงบกลับเป็นแสงสว่างวาบขึ้นในเบื้องหน้าฟ่านเสียน แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีกำลังคนให้ใช้สอยบวกกับหลังจากนั้นคาดเดาว่าฮ่องเต้อาจยังมีพระชนชีพอยู่จึงหยุดแผนการนี้ไว้ชั่วคราวแต่ภายในนิเวศสันติสุขคำพูดสุดท้ายที่จางกงจูกระซิบบอกที่ข้างหูมันทำให้มันตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแน่นอน ต่อให้จางกงจูไม่ได้กล่าววาจาเช่นนั้นฟ่านเสียนยังคิดหาประโยชน์จากสถานการณ์เฉพาะหน้าการต่อสู้ช่วงชิงระหว่างฮ่องเต้กับจางกงจูดำเนินไปในอีกระดับชั้นหนึ่งฟ่านเสียนแม้นิ่งเงียบไว้ดูเหมือนเป็นหมากถูกใช้ตัวหนึ่งแท้จริงแล้วมีความคิดอ่านของตนเอง มันคำนวณแน่ว่ามหานครต้องวุ่นวายจึงตระเตรียมจับปลาตอนน้ำขุ่นหยิบฉวยเกาลัดจากกองไฟวิธีการที่ใช้แหลมคมยิ่ง ฟ่านเสียนไม่ทันปลอบขวัญหลินว่านเอ๋อที่ตกอยู่ในห้วงความเศร้าโศกหมุนตัวออกจากตัวตึกศพของจางกงจูจะตั้งในห้องหับมิดชิดที่ส่วนหลังมันต้องกลับวังไปสะสานเรื่องสำคัญกว่านี้มิคาดเพิ่งออกจากประตูตึกก็ปรากฏทหารม้ากระบวนหนึ่งควบขับมาฟ่านเสียนหยีตามองดูไม่ทราบว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้ใดตอนนี้สถานการณ์ในมหานครคืนสู่ความสงบครับติ้งโจควบคุมพื้นที่นอกวังส่วนภายในวังเยี่ยฉงมอบให้องค์ชายใหญ่ดูแล ตอนนี้ในเมืองไม่มีทัพกบฏหลงเหลืออยู่ผู้มาเป็นทัพติ้งโจเองนายทหารยศเซี่ยวกวนผู้หนึ่งรั้งดึงสายบังเหียนพลิกตัวลงจากหลังม้าวิ่งถึงเบื้องหน้าฟ่านเสียนกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าท่านเจ้าพระยาท่านแม่ทัพใหญ่มีเรื่องรีบด่วนคิดรายงาน แม่ทัพรัชชิ่งมีนิสัยมุทะลุกองกำลังต่างๆคุ้นกับการเรียกผู้นำทัพตนเองเป็นท่าเป็นท่านแม่ทัพใหญ่ยกอย่างเช่นทัพปราบตะวันตกเมื่อการก่อนเรียกองค์ชายใหญ่เช่นนี้นายทหารยศเซี่ยวกวนผู้นี้เมื่อสังกัดทัพติ้งโจ ท่านแม่ทัพใหญ่ที่ว่าย่อมหมายถึงเยี่ยฉงฟ่านเสียนรับฟังจนใจหายวาบครุ่นคิดว่าในมหานครเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงอันใดมันความจริงต้องการพบเยี่ยฉงจึงไม่กล่าวมากความรั้งดึงสายบังเหียนติดตามทหารม้าขบวนนั้นควบม้าไปทางประตูเมืองตงหัวระหว่างทางนิ่งรับฟังค่อยทราบว่าเกิดเรื่องอันใด ฟ่านเสียนฟังคำรายงานของนายทหารยศเซี่ยวกวนนั้นค่อยทราบว่าระหว่างตนเองอยู่ในนิเวศสันติสุขเยี่ยฉงก็ออกตามหาตนเองเป็นเวลานานที่แท้ไทจือหลีเฉิงเฉียนถูกเยี่ยฉงสกัดไว้ที่ประตูเมืองตงหัว ยามนี้ทั้งสองฝ่ายตั้งประจันหน้าอยู่ระหว่างการเจรจาไม่ทราบเพราะเหตุใดไทจือกับร้องเรียกให้ตนเองไปพบมัน เยี่ยฉงแม้หันอาวุธหาพวกเดียวกันแต่ทัพกบฏยังมีกำลังกล้าแข็งขีดความสามารถในการรบไม่อาจดูแคลนได้ฟ่านเสียนนึกไม่ถึงว่าไทจือกับถูกกักอยู่ในมหานครยามนี้ภายในเมืองดูเหมือนคืนสู่ความสงบแต่ที่ประตูเมืองบางแห่งยังตั้งประจันหน้ากัน ฟ่านเสียนสูดลมหายใจเข้าไปคำหนึ่งหากว่าทัพกบฏถูกขับออกจากมหานครหันไปสู้รบบนที่ราบ ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนเองปล่อยให้ทัพติ้งโจกับกองกำลังที่จงรักภักดีต่อฮ่องเต้รับช่วงแทนแต่เหตุใดไทจือไม่ถมออกไปเล่ามันทางหนึ่งครุ่นคิดม้าคู่ขาควบขับไม่หยุดยั้งระหว่างทางสลายฝูงชนที่เบียดเสียดกันมายังประตูเมืองเจิ้งหยางไม่นานก็มาถึงประตูเมืองตงหัวที่ประตูเมืองตงหัวเงียบสงบทหารเฝ้ารักษาเมืองกับทัพติ้งโจล้อมทัพกบฏตระกูลฉินเอาไว้สถานการณ์เขม็งตึงเครียดการศึกปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ กึ่งกลางทัพกบฏยืนไม่แน่นด้วยแม่ทัพตระกูลฉินหลายนายทุกคนหน้าแปรเปลี่ยนเป็นปั้นยากทั้งสองฝ่ายตั้งประจันหน้ากันที่ประตูเมืองตงหัวมาหนึ่งชั่วยามภายใต้การสะกดห้ามปรามของไทจือทัพกบฏไม่ได้โจมตีประตูเมืองตงหัวและไม่บุกทะลวงฝ่าทัพติ้งโจเยี่ยฉงที่นำทัพติ้งโจโอบล้อมไว้ก็แสดงความอดทนเป็นเลิศรอคอยการมาของฟ่านเสียน เยี่ยฉงมีความอดทนเป็นเลิศแม้ทัพฝ่ายกบฏกับผ่านเวลาดุจเป็นปีบนใบหน้าปรากฏหยาดเหงื่อไหลรินลงมา แต่พวกมันไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยวู่วามเนื่องเพราะพอพ่ายแพ้มีสภาพเฉกเช่นภูเขาถล่มหากเกิดการสู้รบจริงๆเกรงว่าไม่เพียงมีคนตายไม่กี่คนแต่พวกมันไม่ทราบว่าไทจือเตี้ยนเซี่ยคิดอะไรอยู่เมื่อก่อการกบฏไหนเลยมีทางรอดได้ไทจือที่อยู่ท่ามกลางการอารักขาของทั้งหมดแสดงออกด้วยความสงบเยือกเย็นเพียงแต่ซูบซีบอิดโรยอยู่บ้างแต่ไม่แตกตื่นลนลานเกินไปจบจนเห็นฟ่านเสียนควบม้ามาแต่ไกลค่อยทอดถอนใจคำนึงคล้ายคายใจลงบ้าง ทหารม้าทัพติ้งโจเปิดทางแยกย้ายไปยังสองฟากข้างทางปล่อยให้ฟ่านเสียนควบม้ามาตามท้องถนนจนถึงข้างกายเยี่ยฉงกวาดมองไทจือด้านตรงข้ามแวบหนึ่งพลางขมวดคิ้วไม่ทราบสมควรกล่าวกะไรดีจากนั้นหันไปกระซิบบอกที่ข้างหูเยี่ยฉงหลายคำเยี่ยฉงมีสีหน้ายินดีดวงตาเป็นประกายขึ้นมาต่อจากนั้นเกิดความอกสั่นขวัญแขวนทราบว่าก่อนหน้านี้ตนเองคงสภาพที่เป็นอยู่ให้เวลาแก่ไทจือถือว่าถูกต้องแล้วเมื่อฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพอยู่อย่างนั้นควรจัดการไทจือที่ก่อกบฏอย่างไรสมควรว่าฮ่องเต้ตัดสินพระทัยถึงแม้ว่านี่เป็นไทจือที่ถูกถอดถอนที่ยังเป็นราชโอรสของฮ่องเต้เยี่ยชงมีศักดิ์เป็นเยี่ยฟู่พ่อตาขององค์ชายรองย่อมไม่ต้องการให้ไทจือตายใต้เงื้อมือตนเอง ฟ่านเสียนช้อนตามองดูไทจือไทจือก็มองดูมันริมฝีปากที่ขาวซีดสั่นระริกคล้ายกับตัดสินใจครั้งสำคัญประการหนึ่งกล่าวช้าๆว่าท่านมาแล้วหรือทัพกบฏวางอาวุธยอมจำนนตกเป็นเชลยของทัพติ้งโจแม่ทัพตระกูลชินหลายนายก็ถูกควบคุมตัวไว้การศึกภายในมหานครยุติลงชั่วคราวเยี่ยชงนำทัพใหญ่ห้อมล้อมรถม้าสีดำคันหนึ่งแล่นไปยังวังหลวงรถม้าสีดำเป็นสำนักตรวจสอบจัดหามายามนี้ภายในหน้ารถนั่งไว้ด้วยบุคคลสองคนหนึ่งคือฟ่านเสียนหนึ่งก็คือไทจือหลีเฉิงเฉียง สองพี่น้องนั่งอยู่ในรถม้าคล้ายกับไม่ได้กล่าววาจาเป็นเวลานานสุดท้ายฟ่านเสียนหลุบตาลงกล่าวด้วยความเสียใจว่าเงื่อนไขข้อที่สามที่ข้าพเจ้ารับปากท่านอาจมีปัญหาหากว่าข้าพเจ้าทำไม่ได้ขอท่านอย่าโทษว่าข้าพเจ้าหลอกท่าน ไทจือไม่ต้องการให้ไพร่พลทัพกบฏที่ไม่มีความผิดต้องตายเพราะตนเองจึงปลุกความกล้าหาญยอมจำนนแต่เรียกร้องฟ่านเสียนเดินทางมาให้รับปากเงื่อนไขตนเองสามข้อจึงยอมรับการจับกุมเนื่องเพราะไทจือทราบดีว่าในมหานครตอนนี้ฟ่านเสียนถือราชโองการสั่งเสียทั้งได้รับการสนับสนุนจากผู้คนส่วนใหญ่ยังมีคำพูดที่มีน้ำหนักมากกว่าเยี่ยชงซึ่งคุมทัพใหญ่แต่ระมัดระวังตัวอีกขอเพียงฟ่านเสียนรับปากตนเองในราชสำนักคงไม่มีผู้ใดสร้างความลำบากแก่ไพร่พลธรรมดาเหล่านี้ ยามนี้พอฟังฟ่านเสียนกล่าวเช่นนี้ไทจือเข้าใจว่าฟ่านเสียนคิดกลับคำต้องจับจ้องมองตาของมันกล่าวอย่างโกรธแค้นว่าเพราะเหตุใดละ ฟ่านเสียนกล่าวว่าหากเป็นชีวิตของไพร่พลทั่วไปข้าพเจ้าสามารถเจรจาให้แต่ข้าพเจ้าไม่รับประกันว่าพวกมันจะมีชีวิตรอดชีวิตรอดถึงแม้ว่าพวกมันเพียงเป็นกระสุนปืนใหญ่แต่นี่เป็นการกบฏตามกฎหมายรัฐชิ่งจะไม่ละเว้นชีวิต ไทจือฟังคำกระสุนปืนใหญ่ไม่เข้าใจแต่คาดเดาออกว่าหมายความอย่างไรฟ่านเสียนมองดูใบหน้าขาวซีดของไทจือทอดถอนใจกล่าวว่าส่วนขุนนางและแม่ทัพที่เข้าร่วมก่อการข้าพเจ้าไม่มีหนทางแม้แต่น้อยไทจือกล่าวด้วยสีหน้าหมองคล้ำว่าเราทราบว่าพวกมันไม่มีชีวิตรอดแต่อย่างน้อยหวังว่า ท่านอย่าได้ฆ่าผู้ที่มีส่วนพัวพันด้วยพวกมันเป็นตระกูลใหญ่หากทำการประหารต้องตายเป็นจำนวนหลายหมื่นคน มันหวังให้ฟ่านเสียนรับปากยืนยันจะอย่างไรตอนที่สองทัพตั้งประจันฟ่านเสียนตกปากรับคำแล้ว ฟ่านเสียนขมวดคิ้วกล่าวว่าเป็นการประหารทั้งตระกูลหรือลามไปเก้าชั่วโคตรไม่ใช่เรื่องที่ข้าพเจ้าสามารถควบคุมได้ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าเรื่องที่รับปากท่านข้าพเจ้าจะพยายามกระทำแต่ว่ารักษาชีวิตผู้คนได้มากน้อยเท่าใดข้าพเจ้าไม่สามารถรับประกัน ที่เบื้องหน้าสายตาฟ่านเสียนปรากฏภาพเหตุการณ์ที่ผู้คนนับไม่ถ้วนถูกตัดศีรษะหลุดจากบ่าปรากฏเด็กเล็กนับไม่ถ้วนถูกจับทุ่มเสียชีวิตฮูหยินและคุณหนูตระกูลใหญ่ถูกผลักไสเข้าซ่องคณิกาของทางการไม่มีวันพลิกฟื้นตัวได้ต่อให้มันเป็นคนที่เลือดเย็นพอนึกถึงสภาพอันสยดสยองในมหานครยังบังเกิดความเย็นเยียบไปทั่วสรรพพางกาย บุรุษทั้งหลายคิดหวังอำนาจราชศักดิ์วางแผนก่อการกบฏสุดท้ายผู้รับผลสุดท้ายอย่างอนาถไม่เพียงเป็นพวกมันยังมีภรรยาของพวกมันยังมีบุตรีที่เยาว์วัยตลอดจนวงศาคณาญาติอยู่ห่างออกไปหรือว่ามิตรสหายคบหากันตั้งแต่หลายปีก่อน ไทจือร่างสันระริกยื่นมือรวบคว้าปกเสื้อของฟ่านเสียนสีหน้าใช้แววอันกล้าหาญซึ่งน้อยครั้งจะปรากฏขึ้นคือกำรามเบาๆว่าหากไม่ใช่ท่านรับปากเราเราไหนเลยยอมจนนั้นแล้วไหนเลยยอมเป็นเชลยของท่าน ฟ่านเสียมได้ดิดหลุดจากดิ้นหลุดจากเงื้อมือมันเพียงกำรามเบาๆว่าไม่ยอมจำนวนหรือว่าท่านคิดถูกฆ่าระหว่างการสู้รบวุ่นวายหรือไทจืองงงันบวบจับใจความพูดฟ่านเสียนออกต้องคลายมือจากการคว้าจับปกเสื้อฟ่านเสียนกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าเราเราไทจือถูกถอดถอนจากตำแหน่งกำลังใกล้ตายแล้วส่วนท่านเป็นขุนนางกำกับดูแลประเทศต้าเสียซื่อทั้งสองล้วนสนับสนุนท่านต่อให้พิงเอ๋อขึ้นของราชสืบแทนท่านถือเป็นอาจารย์เจ้าชีวิตท่านออกปากคำเดียวผู้ใดกล้าไม่เชื่อฟัง ผิงเอ๋อหมายถึงองค์ชายสามเนาะฟ่านเสียนมีสีหน้าเฉยเมยเย็นชากล่าวว่าฝ่าบาทฝ่าบาทยังมีชีวิตอยู่ไทจือพอยินข่าวนี้สองแขนต้องตกห้อยลงถึงแม้ว่าตอนแรกที่เยี่ยฉงหันอาวุธหาพวกเดียวกันมันคาดเดาถึงความเป็นไปได้นี้แต่พอได้ยินข่าวนี้จริงๆยังอดสะท้านสะเทือนไม่ได้นางก็ตายแล้วฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบจากนั้นเบือนหน้ามองดูไทจือเห็นไทจือหน้าขาวซีดกว่าเดิมนางก็ตายแล้วหมายถึงจางองจูนะ ชู้รักของไทจือนะ ไทจือหน้าขาวซีดกว่าเดิมมือมองดูผนังรถนั่นนางยังไม่อาจกล่าววาจามันก้มศีรษะตามร่างงองงุ้มลงซุกศีรษะกระไฟสองไหล่สถานไม่หยุดยั้งสะอึกสะอื้นให้โดยไม่ออกเสียงอาจบางทีได้รับผลกระทบจากเสียงร่ำไห้ของไทจือฟ่านเสียนรู้สึกหน้าอกอึดอัดขัดข้องต้องโคจรพลังตามแนวทางฟ้าเอกะกรุยเส้นลมปราณภายในกายมีคาดพอเดินกลางถึงบริเวณสั้นจงที่ทรวงอกอยู่ดีๆก็ปวดแปรปราบเบื้องหน้าสายตามืดทะมึนอ้าปากอักโลหิตกำหนึ่งฉีดพุ่งใส่ผนังรถนับตั้งแต่ภูเขาต้าตงซานถึงมหานครฟ่านเสียนรอนแรมเดินทางขณะอาการบาดเจ็บบอบช้ำยังไม่ทุเลาแต่ฝืนใจใช้ตุยาสะกดไว้ทั้งเกิดการฆ่าฟันหลายครั้งสุดอาการบาดเจ็บกำเริบขึ้น แต่สภาพจิตใจไทจือในตอนนี้ถูกข่าวที่พระบิดายังมีพระชนชีพอยู่ส่วนอาหญิงคนรักตกตายรุมเร้าไม่ได้สนใจสภาพของฟ่านเสียนหากซุกศีรษะเศร้าโศกเสียใจฟ่านเสียนปาดเช็ดคราบเลือดที่มุมปากหายใจอย่างหนักหน่วงสองขรามองดูคนที่ข้างกายอดสั่นศีรษะมิได้ สองพี่น้องภายในรถหนึ่งกระอักโลหิตหนึ่งสะอื้นไห้ส่วนรถม้าสีดำแล่นเข้าวังไป องค์ชายใหญ่พันบาดแผลบนร่างกายชักนำรถม้าเข้าสู่วังหลังจนถึงหน้าวังตะวันออกฟ่านเสียนกระไทจือลงจากรถเดินเข้าไปที่ผ่านมาวังตะวันออกเป็นที่อยู่ของผู้สืบราชบัลลังก์ของรัฐชิ่งวันนี้กลับกลายเป็นกรงขังของไทจือหรืออาจเป็นหลุมฝังศพในวันหน้าองค์ชายใหญ่กล่าวเบาๆไทจือหลายคำกวาดมองฟ่านเสียนแวบหนึ่งจากนั้นหันกายไปในวังตะวันออกยามนี้ไม่มีผู้คนแม้สักคนเดียวมีแต่ทหารรักษาพระองค์เดินลาดตระเวนอยู่ด้านนอกฟ่านเสียนไม่มีเวลาสนทนากับไทจือมากกว่ามันยกมือขึ้นลูบหน้าอกกล่าวตรงๆว่าท่านมีเวลาเพียงหนึ่งวัน ไทจือเงยหน้าขึ้นอย่างงุนงงคล้ายกับจนบัดนี้ค่อยตื่นจากความฝันต้องมือมองดูฟ่านเสียนไม่เข้าใจว่ามันกล่าวว่ากระไรฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่าฝ่าบาทสมควรกลับถึงมหานครในวันมะรืนคราก่อนท่านเคยวางเพลิงเผาวังตะวันออกครั้งหนึ่งหากว่าวังตะวันออกถูกเผาอีกครั้งคงไม่เหนือความคาดหมายผู้คนสักเท่าใดไทจือหน้าแปรเปลี่ยนไปจับจ้องมองตาฟ่านเสียนคล้ายต้องการยืนยันว่าฟ่านเสียนคิดกล่าวกระไรแต่หลังจากขยับเขยื้อนริมฝีปากกลับปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกมา ฟ่านเสียนเห็นมันไม่เอ่ยปากจึงกล่าวว่าสำหรับกับท่านการจุดไฟเผาตัวเองไม่ลำบากยากเย็นไทจือเมื่อรามันกล่าวจบชิงสันศีรษะกล่าวว่าจากนั้นท่านถือโอกาสได้เกิดเพลิงไหม้ช่วยเหลือเราออกจากวังส่งเราไปยังสถานที่ไม่มีผู้คนล่วงรู้แห่งหนึ่งหรือมันใช้แววตาที่สับสนมองดูฟ่านเสียนกล่าวอย่างกล่าวว่าเราไม่ทราบว่าท่านจะไหนกลับกลายเป็นคนดีงามถึงเพียงนี้แต่ว่าเรายังขอบคุณท่านฟ่านเสียนกล่าวว่าไม่ต้องขอบคุณข้าพเจ้าข้าพเจ้าเพียงไม่คุ้นชินกับการรับการจัดการจากผู้โสรุ่นก่อนถ้าเจอยิ้มอย่างยากเย็นกล่าวว่าเรายังดูท่านไม่ออกท่านทราบว่าเราเป็นคนไร้น้ำใจยากนักที่มีจิตใจดีงามสักครั้งฮองเฮาก็ตายแล้วท่านสมควรแค้นข้าพเจ้าจึงถูกต้องหากท่านคิดมีชีวิตสืบต่อกันนี้ก็จุดไฟเผาวางซะ การเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ไม่คล้ายเป็นแบบฉบับของท่านฟ่านเสียนกล่าวว่าชีวิตของข้าพเจ้าในความมืดมานานหลังจากผ่านเหตุการณ์มากมายถึงเพียงนี้ค่อยทราบว่าหากมีหากคิดมีชีวิตอย่างโดดเด่นเกินต้องดำรงคงอยู่อย่างกล้าหาญ กล่าวจบหันกายออกจากวังที่เงียบเหงาหลังนี้ไทจือมือมองเงาหลังของมันไม่เข้าใจว่ามันไฉนบังเกิดกุศลเจตนาขึ้นมาฉะนั้นตกในความเศร้าโศกต้องทอดถอนใจยาวล้มตัวลงนอนกับพื้นตำหนักใบหน้าปรากฏรอยยิ้มที่ปลดเปลื้องกางแขนเหยียดขาราวกับไม่เคยปลอดโปร่งถึงเพียงนี้มาก่อนค่ำคืนนั้นวังตะวันออกไม่เกิดเพลิงไหม้ฟ่านเสียนอยู่ที่ตำหนักหานกวงจับตาจับตาดูทิศทางด้านนั้นจบจนแน่ใจว่าวังตะวันออกสงบเรียบร้อยต้องสั่นศีรษะบังเกิดความหดหู่ใจอยู่บ้าง คาดเดาว่า คาดว่าวันมะรืนฮ่องเต้จะกลับถึงมหานครทุกประการจะต้องตกอยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ของเจ้าชีวิตผู้กล้าแข็งนี้อีกการไว้ชีวิตไทจือไม่ใช่ความคิดชั่วแล่นของฟ่านเสียนและไม่ใช่เมตตาจิตของอิสตรีหากเกิดความเศร้าอาดูรต่อชะตากรรมของสัตว์โลกเดียวกันมันกับไทจือตลอดจนองค์ชายรองแท้จริงแล้วเพียงเป็นหมากบนกระดานของฮ่องเต้เป็นเพียงเป็นหุ่นที่ถูกโชคชะตาหรือผู้โซรุ่นก่อนจับเชิดเท่านั้น ไทจือไม่มีขุมกำลังอันใดสำหรับกับฟ่านเสียนมันจะเป็นจะตายหามีส่วนเกี่ยวข้องกับตนเองไม่ไทจือเป็นคนดีครั้งแรกพบกันบนเส้นทางราชนิเวศไทจือให้ความรู้สึกอ่อนโยนแก่ฟ่านเสียนโดยเฉพาะสองปีนี้เป็นการต่อสู้ช่วงชิงไม่หยุดหย่อนแต่นี้ไม่นับเป็นอย่างไรฟ่านเสียนเคยใช้หวังสือสันหลังคุ้มครองไทจือถึงแดนหนันเจ้าตอนนี้กล้าปล่อยปละละเว้นไทจือ ตอนนี้วังหลวงอยู่ในมือมันหากอาศัยเหตุการณ์จุดไฟเผาตัวเองช่วยไทจือรอดพ้นจากหูตาฮ่องเต้หาใช่เรื่องยากเย็นไม่ แต่ว่าไทจือหัวใจตายด้านดุจเดียวกับจางกงจูสำหรับกับคนที่หัวใจตายด้านฟ่านเสียนยังไม่โง่เขลาจนเสี่ยงอันตรายทำอะไรอีก ค่ำคืนนั้นนอกเมืองยังไม่คืนสู่ความสงบแต่ในเมืองพระราชวังเงียบสงัดไร้ซุ้มเสียงฟ้าสีดำครอบคลุมสวนอุทยานภายในวังทหารรักษาพระองค์กับคนของนักตรวจสอบที่รักษาการยืนสงบนิ่งราวกับรูปสลักจากศิลา ภายในตำหนักหานกวงบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าผู้ใดนางกำนัลผู้หนึ่งจุดโคมชาววังขึ้นเพราะเห็นคนเบื้องหน้าชัดตารีบคุกเข่าลง ฟ่านเสียนโบกมือให้นางลุกขึ้นสั่งนางนำคดีนางกำนัลทั้งหมดออกจากตำหนักหางกวงยามนี้มีผู้คนไม่กี่คนที่ทราบว่าฮ่องเต้อยู่บนเส้นทางกลับสู่มหานครฟ่านเสียนรั้งตำแหน่งเจี้ยนก่อทั้งเป็นอาจารย์ขององค์ชายสามเท่ากับเป็นฮ่องเต้ที่แท้จริงสามารถผ่านเข้าวังหลวงโดยสะดวกไม่มีผู้ใดกล้าแสดงความเคลือบแคลงสงสัยต่อการมาของมัน โคมสลัวดวงหนึ่งถูกจุดขึ้นนางกำนัลและสตรีรับใช้สูงอายุทั้งหมดล่าถอยออกจากตำหนักในสภาพเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยฟ่านเสียนเดินทอดน่องตำหนักอันกว้างใหญ่มาถึงหน้าพระแท่นบรรทมมองดูสตรีชราที่นอนอยู่นั้นไม่รอให้สตรีชรากวาดพระเนตรที่อาฆาตมาตร้ายมาฟ่านเสียนชิงดึงเข็มเล็กละเอียดที่ไม่ได้อาบยาพิษจากในเส้นผมแทงใส่พระศอกของสตรีชรานั้นมันมองดูฮองไทเฮาทรงหลับไหลจากนั้นย่อกายลงมุดเข้าใต้พระแท่นบรรทมคลำพบช่องลับนั้นพอใช้กำลังเล็กน้อยก็เปิดช่องลับออก เมื่อสามปีก่อนมันเคยลอบเข้าตำหนักหานกวงใช้ยาสลบมอมทำร้ายผู้คนในวังหยิบลูกกุญแจที่ใช้เปิดหีบหนังสีดำจากในช่องลับทำซ้ำขึ้นมาดอกหนึ่งตอนนั้นในช่องลับยังมีผ้าขาวผืนหนึ่งและจดหมายฉบับหนึ่งแต่ตอนนั้นเวลากระชั้นชิดจึงไม่ได้ตรวจดูโดยละเอียดวันนี้ในช่องลับมีลูกกุญแจดอกหนึ่งผ้าขาวผืนหนึ่งแต่จดหมายฉบับนั้นสูญหายไปแล้วฟ่านเสียนถือผ้าขาวลูบคลำโดยละเอียดจ้องจมอยู่ในต้องจมในห้วงความครุ่นคิดแต่จับต้นชนปลายไม่ถูกชั่วครู่จัดวางผ้าขาวในช่องลับจัดแจงเก็บคืนสู่สภาพเดิมจากนั้นลุกขึ้นยืนนั่งลงข้างพระวรกายฮองไทเฮา ยื่นมือถอนเข็มเล็กละเอียดเล่มนั้นจากพระศอของพระนางฮองไทเฮาพอตื่นขึ้นมาก็ทอดพระเนตรฟ่านเสียนอย่างอาฆาตมาตร้ายคล้ายกับจะรับประทานมันลงไปผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืนพระนางยังไม่อาจรับสั่งอันใดไม่อาจขยับเคลื่อนไหวทรงรู้สึกว่าชีวิตรั่วไหลออกจากพระวรกายจึงทั้งหวาดกลัวทั้งโกรธแค้นแต่ไม่สามารถระบายออกถึงกับแทบเสียสติแล้ว วันมะรืนฝ่าบาทจะกลับถึงมหานครข้าพเจ้าจึงมาเยี่ยมพระอัยยกี ฟ่านเสียนมองดูพระนางชั่วครู่จึงกล่าวตื่นตระหนกยิ่งกระมังค่อยทราบว่าเมื่อหลายวันก่อนกระทำความผิดพลาดอย่างมหันต์กระมัง พระเนตรฮองไทเฮาทอแววตื่นตระหนกหากพระนางทรงทราบแต่แรกว่าฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพอยู่เหตุการณ์ในมหานครคงไม่เป็นเช่นนี้แต่หลังจากความตื่นตระหนกพระเนตรต้องทอแววยินดีวุบหนึ่งฟ่านเสียนกล่าวว่าอย่าได้ยินดีเร็วเกินไปข้าพเจ้าจะให้ฝ่าบาทพบหน้าท่านท่านค่อยตกตายโปรดเชื่อข้าพเจ้าต่อให้ฝ่าบาทเป็นผู้เข้มแข็งที่สุดของแผ่นดินแต่ด้านวิชาแพทย์ยังสู้ข้าพเจ้าไม่ได้ตอนนี้ท่านพูดไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ มันกล่าวอีกว่า หากว่าท่านคิดตายอย่างมีศักดิ์ศรีไม่มีสภาพเช่นนี้ขอให้ตอบคำถามข้าพเจ้าสักหลายข้อจดหมายฉบับนั้นเป็นเป็นผู้ใดเขียนขึ้นมีเนื้อหาว่ากะไรยังมีชิ้นเหลาแย่จือมีส่วนเกี่ยวข้องอันใดกับเหตุการณ์เมื่อยี่สิบปีก่อนจางกงจูก่อนตายฟ่านเสียนไปถามเฉินผิงผิงแต่ว่ามันเลือกที่จะเขียนถามฮองเทเฮาอย่างหยาบคาย ฟ่านเสียนก้มศีรษะกล่าวว่าจะได้เห็นว่าข้าพเจ้าเลือดเย็นไร้ยางอายลองนึกถึงเมื่อยี่สิบปีก่อนพวกท่านทำอะไรไว้เมื่ออยู่ในโลกนี้ควรที่จะชดใช้ท่านมีศักดิ์เป็นไทเฮาก็ไม่อาจรอดพ้นจากกฎแห่งกรรม จบเล่มแปดครับ